เฮ้ยปาน ได้ข่าวว่าแกสนตำนานคธูลูอย่างนั้นเหรอ เล่าเรื่องของฮัสเทอร์ได้หรือเปล่า เห็นว่าอยู่ตำนานเดียวกันนี่นา อ๋อได้สิ เรื่องมันก็จะประมาณว่า ก็ประมาณนี้แหละ เดี๋ยวนะ ฮัสเทอร์ไม่ได้เป็นของตำนานคธูลู นี่มึงโม้ป่ะเนี่ย เอ่อ ก็อย่างที่เกริ่นไปข้างต้นนะนะ ถ้าไม่ได้ศึกษาแบบเจาะลึกจริงๆเนี่ย ก็คงไม่ได้คิดอะไรหรอก แต่ว่าด้วยความที่เราเสียค่าสติไปกับเรื่องแบบนี้แล้ว พอเห็นเรื่องอะไรแบบนี้มันก็รู้สึกคันปากอยากเอามาเล่าทุกครั้งเลย เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาเล่าเรื่องของฮัสเทอร์ ราชาอาภรณ์เหลือง จริงอยู่ที่ทุกคนจะรู้จักฮัสเทอร์จากตำนานคธูลูที่อิงจากนวนิยายของคุณ เอช พี Lovecraft แต่ว่าจริงๆแล้วตัวฮัสเทอร์เนี่ยไม่ใช่ของเขานะ แล้วแกก็แก่กว่า Lovecraft ด้วย อ๋อ ถ้าคิดว่าฮัสเทอร์เป็นเทพจากตำนานก็คิดผิดเหมือนกัน เพราะว่าฮัสเทอร์เองก็เป็นตัวละครจากนิยายเรื่อง Haïta the Shepherd ของคุณแอมโบรส เบียสในปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเอ็ด แก่กว่าเลิฟคราฟต์ตั้งหนึ่งปีเนี่ย โดยตัวของฮัสเทอร์ในนิยายเรื่องนี้เองก็จะเป็นเทพคนเลี้ยงแกะ เออใช่คุณฟังไม่ผิดหรอก เทพปลาหมึกของทุกคนอ่ะจริงๆแล้ว แกเป็นเทพของคนเลี้ยงแกะ แต่จะว่าไป อีไลที่อยู่ใน Identity V นี้ก็มี skin คนเลี้ยงแกะไม่ใช่หรอ Official เขาจิ้นกันปะนี่ เอาล่ะ พอพูดมาถึงตรงนี้แล้วทุกคนก็จะเริ่มสงสัยแล้วใช่ไหมว่าทำไมในเมื่อนางไม่ใช่ของเลิฟคราฟต์ทำไมนางถึงถูกเหมารวมว่าเป็นของเลิฟคราฟต์เรื่องนั้นมันเป็นเพราะว่าคุณเลิฟคราฟต์เนี่ยได้เอาชื่อของฮัสเทอร์ไปกล่าวถึงในนิยายของเขาที่มีชื่อว่า The Whisperer in Darkness ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ เอ่อ ที่ลองไปค้นจากในวิกิดูก็มาแค่ชื่อนะนะ แต่ว่าฮัสเทอร์ที่แกนำมาเล่าเนี่ยไม่ใช่ฮัสเทอร์ของคุณแอมโบรสนะ แต่ว่าเป็นฮัสเทอร์ในนิยายเรื่อง King in Yellow ของคุณโรเบิร์ตวิลเลียมแชมเบอร์หรือก็คือคุณ อาร์ ดับเบิลยู Chamber นั่นเอง โอเค ตอนนี้ก็เริ่มคุ้นๆชื่อกันแล้วใช่ไหมล่ะ แต่ว่าส่วนของเนื้อเรื่องนิยายเราขอไม่ลงรายละเอียดมากเท่าไหร่ เพราะว่าไม่เคยอ่าน แล้วก็ไม่รู้ว่าจะมีแปลไทยหรือเปล่าด้วย แต่เราคิดว่าตำนานหลายๆอย่างของฮัสเทอร์ก็น่าจะมาจากนิยายเรื่องนี้ เอาเป็นว่าคุณเลิฟคราฟต์เนี่ยชอบนิยายเรื่องนี้มาก ก็เลยเอาชื่อของฮัสเทอร์มากล่าวถึงในนิยายของเขาเฉยๆ แล้วในเมื่อเป็นแบบนั้น ทำไมฮัสเทอร์นางถึงดังขึ้นมาได้ ในเมื่อนางมาแค่ชื่อเฉยๆ นั่นเป็นเพราะว่าหลังจากที่คุณเลิฟคราฟต์ได้เสียชีวิตไป เพื่อนของเขาที่มีชื่อว่าคุณออกัสเดเลส ซึ่ง เจ้าตัวเองก็เป็นคนที่สร้างตำนานคธูลูนะ ไม่ใช่คุณเลิฟคราฟนะ เขาได้นำนิยายของคุณเลิฟคราฟมาตีพิมพ์ใหม่ แล้วก็นำชื่อของฮัสเทอร์มาต่อยอดในนิยายของเขาที่มีชื่อว่า The Return of Hastur ถึงนิยายเรื่องนี้จะไม่ค่อยเป็นที่นิยมในหมู่ชาวเลิฟคราฟเทียนสักเท่าไหร่ แต่ว่ามันก็เป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ฮัสเทอร์โด่งดังขึ้นมาในปัจจุบัน เดินทางมาไกลเหมือนกันนะเนี่ยท่านฮัสเทอร์ จากเทพคนเลี้ยงแกะกลายมาเป็นเทพปลาหมึกในปัจจุบัน แต่ว่านะเราก็ตอนที่ไปค้นข้อมูลเนี่ยก็ตกใจมากๆเหมือนกัน เทพปลาหมึกที่ทุกคนนับหน้าถือตาทั้งเป็นซิมทั้งอะไรต่างๆนานาเนี่ย จริงๆแล้วเป็นเทพคนเลี้ยงแกะแล้วเนี่ย ฟังดูมุ้งมิ้งเหมือนกันนะ ตกใจมากๆเลย เดินทางมาไกลมากๆ แล้วก็ข้อมูลทั้งหมดเนี่ยที่เราได้ค้นมาก็มาทั้งจากวิกิจากการรับฟังคำบอกเล่าของใครหลายๆคน แล้วก็สืบค้นด้วยตัวเอง แล้วก็นอกจากนี้ก็ยังจะมีความคิดเห็นส่วนตัวของเราด้วย เพราะฉะนั้นแล้วข้อมูลบางส่วนก็อาจจะตกหล่นไปพอสมควร เพราะฉะนั้นแล้วใครมีข้อมูลที่น่าสนใจเพิ่มเติมก็แวะมาคอมเมนต์ในช่องคอมเมนต์กันด้วย แล้วถ้าใครอยากจะให้เราเล่าเรื่องอะไรเป็นพิเศษ สามารถแสดงความคิดเห็นมาได้ทุกเมื่อ ยังไงก็ตามก็ต้องขอขอบคุณที่เข้ามารับฟังกันด้วยนะ แล้วหลังจากนี้เจอกันในแดนฝันนะทุกคน